วันนี้เดินไปเล่นข้างนอกดีกว่าโอ้ บอกเลยนะวันนี้ชื่นใจมากๆเลยแหละ โอเค บอกเลยนะว่าชื่นใจจริงๆ เดินดีกว่าเดินไปดีกว่าโอ้ยเย่อยู่เอ้ยจะตกแล้วโอ้ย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  เดินไปดีกว่าโอ้ เดินต่อไปเดินต่อไป โอ้ย โอ้สวัสดีสตีฟโอ้สวัสดีบิลลี่ เอ้ยเอ้ยบิลลี่นายเป็นอะไรไปน่ะฉันจะฆ่าฉันจะฆ่าแก ฆ่ามันซะบิลลี่ จะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสินายเป็นอะไรลุกเป็นอะไรไปน่ะ ฆ่าแกฉันจะฆ่าแกเฮ้ยเออ เออ เฮ้ย ไอ้ ฆ่าแกฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวหยุดก่อนบิลลี่เราคุยกันได้นะ ตบหมิ่งอีกทีนึงอ้าวตายเลยบิลลี่ไม่นะบิลลี่ เออ ฉันจะฆ่าแกบิลสเตปฉันจะฆ่าแกสเตปโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ฉันจะฆ่าแกสเตปฉันจะฆ่าแกสเตป เดี๋ยวก่อน โอ้ยฉันออกจากจิตควบคุมได้แล้วคือเดี๋ยวฉันจะค่อยบอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะสตีฟ อ้าวเฮ้ยคือมันคือไอ้เจ้าตัวที่อยู่ข้างหน้านายน่ะมันได้ความกลางควบคุมพวกเราและฉันก็กำลังจะโดนควบคุมอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าฉันเพิ่งออกจากการสะกดจิตได้เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะฆ่าแกจะฆ่าแกเฮ้ยเออ เฮ้ยเออ เฮ้ยเฮ้ย หัวออกไป นี่มันเกิดอะไรนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย คนนายเป็นอะไรไป ทำไมพวกนายถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ โอ้ ฟัน โอ้มา นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ฉันไม่รู้อะไรเลยนี่ โอเคตอนนี้ฉันต้องรีบวิ่งหนีแล้วจะสู้ไม่ไหวแน่ๆเลย เอ้าสวัสดีสตีฟ ฉันคือฉันฉันจะอธิบายนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือพอดีว่าคือมันมีไอ้ใครก็ไม่รู้อ่ะมันได้ทำการทำการสะกดจิตเพื่อนๆของพวกเราอ่ะจนในนี่หมดเลยฉันก็รู้เหมือนกันอ่ะฉันไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าแต่ว่าฉันก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะซึ่งตอนนี้ฉันกำลังหนีเจ้า ตอนนี้ฉันกำลังหนี สมชายอยู่พอดีว่าสมชายมันกลายร่างไปแล้วอ่ะฮะสมชายมันโดนสะกดจิตไปแล้วเหรอใช่ใช่ใช่สมชายมันโดนสะกดจิตไปแล้วฉันก็เลยต่อสู้กับสมชายแต่ว่าฉันสู้ไม่ค่อยไหวอ่ะ ดูสิเลือดอาบเต็มเลย ฉันต้องรีบต่อสู้แล้ว ไม่งั้นพวกเราตายหมดแน่ น่าสินะ ไม่งั้นพวกเราอาจจะสะกดจิตหมดก็ได้นะ โอ้นั่น เฮ้ยเฮ้ยฉันสู้ไม่ไหวแน่เฮ้ยจ้ะ โอ้โห เฮ้ย อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแน่ไม่ไหวแน่ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ หักคอไป นี่ไม่นะ ไม่นะจิมมี่นายตายไปแล้วไม่ ไม่ หยุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จงมอบตัวซะ ใครจะไปโง่มอบตัวกับแค่ไอ้ตำรวจโง่ๆแค่นี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่งั้นเราจะยิงนะ เด็จจริงก็ยิงมาเลยสิอย่าปากดีนะ เฮ้ย ไม่นะ เออ เออ อ๋อหนึ่งเรียกมสามมสี่เรียกมห้ามหกเรียกมเจ็ดเอ้ยผิดแล้ว ตอนนี้พลตกาเอาไม่นะไม่มีสัญญาณ เอ้ยฉันจะต้องรีบไปต่อสู้กับแก เออ เออ เฮ้ย เดี๋ยวนะแก เจ็ดเป็นใคร เออ เออ ฉันทำภารกิจสำเร็จ แกคือใครฉันจะฆ่าแกแกบังอาจฆ่าตำรวจใช่ไหมไม่ใช่ อืมไม่ใช่เฮ้ย สู้คนนี้มาอะไรกัน ตีลังกากลับหลังโชว์เลยเนี่ยเอ้าหายไปไหนแล้วเฮ้ยอยู่ดียังไงล่ะเฮ้ยเอาเฮ้ย เสื้อ สกิล เออไปฆ่าเดี๋ยวนี้ เจอ skill ฉันหน่อยมันไงล่ะ เออ ไปฆ่าเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้ามนุษย์กระจอกกระจอก ฉันไม่ปล่อยแกหรอกนะ นะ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  ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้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  เอ้ยพอแล้ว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  อ่ะ เอ้ยจะไม่ปล่อยแกหรอกนะใครจะไปปล่อยแกเรา คุณด้วย skill ระเบิด เฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นไงล่ะเจอพลังระเบิดหนามของฉันเป็นหน่อย เป็นไงล่ะเจ็บแล้วสิ นี่ฉันจะทำการใช้ ซี โฟร์ อันมหาศาลของฉันระเบิดแกไปด้วย แต่ตะกี้มันก็คือสกิล ฉัน ฆ่าแกไปด้วย เป็นไหม รู้สึกอาการเหล็กแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ไม่เอาซีโฟไปกิน ซีโฟ อ้าวข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไม่ เป็นไงล่ะ ตายไม่ตายก็บ่รู้แหละ แกบังอาจทำให้ฉันกลายเป็นตัวไม่แบบนี้แกคิดเดียวเหรอ แกมีสิทธิ์ที่จะ ยอมแพ้ฉันรับรองแกจะไม่ตาย ถ้าแกอยากตายแล้วก็จะในนะเป็นไง เอ้ยเฮ้ย คุณมีสิทธิ์ที่จะเยอะ คุณมีสิทธิ์ที่จะยอมแพ้ผมแต่คุณไม่ยอมแพ้เองนะเพราะฉะนั้นคุณต้องตายแล้วแหละ เอ้ยเฮ้ยว้าเฮ้ย สกิ้งดาบไปมา เกาะฉันหลุดเลย เอ้าตายแล้วเหรอ ทำไมมันตายง่ายเถอะ เฮ้ยปืนนี่ต้อง โอ้โห